สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้ เอาเจ้าฟันปีศาจมา ลุยอ่าโอ้ดูเขาทำครับ เฮ้ย เราต้องอยู่ไกลๆนะ อยู่ไกลประมาณ ห้าเมตรครับถึงจะปลอดภัย หลังจากเมื่อวานเอาเจ้า แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบ ไปครับ วันนี้เขาก็เอาเจ้า แคท สามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับเจ้าฟันปีศาจหรือว่าเจ้าไขลาน มาทำการ เคลลิ่งปลายแล้วครับช่วงนี้มีแต่งานเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่า แต่เราไม่อยากเข้าใกล้เท่าไหร่นะ อือ อู้เล่นน้ำอ่ะ เดี๋ยวจะมีการหาปลาครับ ทำการถมสระครับ ตรงนี้ขุดแล้วก็ถมนะ <laughs> เพราะว่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรครับ แต่น้ำเยอะมาก เขาจะทำการปลูกอ้อยอีกแล้วครับช่วงนี้ อ้อยจะมาแรงมากครับ อือ โยนแบบธรรมดาไม่ได้ไม่เป็น ทำมาแล้วก็ต้อง เอาอะไรที่มัน คนอื่นเขาไม่ทำกันครับ เขาบอกว่าจัดหนักจัดเต็ม วันนี้ทั้งวันเลยอยู่ตรงนี้ งานงานเยอะมากครับหัวหน้าโจ้ยอะ ช่วงหน้าแล้งนี่แทบจะไม่ได้หยุดเลยครับ หยุดเฉพาะอันนี้ปีใหม่เขาก็น่าจะหยุดนะ แต่ว่าเขาคล่องมากครับสำหรับเจ้าแคท ถ้าเจ้าถ้าได้ขึ้นขับคันนี้แล้ว ไม่มีคำว่าผิดหวังครับ โหด เพราะว่าทนมากครับอันนี้เจ็ดแปดปีหรือว่าสิบปีนี่แหละ แปดเก้าปีไป ดูครับ ไม่มีการลายครับตูด ชอบในการรื้อป่าของเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของหัวหน้าโจ้ยเลยนะ เป็นเอกลักษณ์ในการ ทำงานครับดุดัน แล้วก็เร็วไม่มีการเลี้ยงชั่วโมงถ้าทำชั่วโมงครับ จะฟืดฟาด เขาจะชอบกันอย่างนี้แหละ อันนี้ถมสระครับ เห็นไหม สุดยอด แป๊บเดียวสะอาด เนี่ยน่าจะรอบนี้แหละ ไปตามไปครับ แต่ต้องอยู่ไกลๆหน่อย ให้ห่างจาก ตัวเจ้า ฟันปีศาจนี่ประมาณ ห้าถึงหกเมตรครับถึงจะปลอดภัยครับ เร็วมากนะ ฟืดฟาดปกติคนขับ คนขับเคสเขาบอกว่ามันจะ ไม่ค่อยเร็วแต่ว่าแต่ว่า หัวหน้าโจยนี่สามารถทำให้มันเร็วได้ ไม่รู้เขาเอาส่วนไหน <laughs> ทำ แต่ก็ขับเหมือนกันนี่แหละเขาอาจจะมือไว เออ กระจายครับ ถ้าเรื่องทำทางให้หกล้อวิ่งเนี่ย ต้องยกให้เจ้านี้เลยครับ หัวหน้าโจยแหละ มือต้นๆของโซนอำเภอบ้านกรวดครับ เขาจะ เก่งมากในการขุดดิน ขุดดินขายทำทำทางอะไรประมาณนี้ครับ เอ๊ะสระลูกนี้ลึกไหมเนี่ย ไม่ลองดูว่ามีปลาไหลไหมอีกสักพักนึงแหละ อันนี้งานชั่วโมงก็ถ้างะถ้ารถใหญ่อย่างเงี้ยในโซนอำเภอบ้านกรวดนะ ตกชั่วโมงละ สองพันห้าร้อย บาทครับแต่คุ้มนะ คุ้มมากครับคุ้มกว่ารถเล็กเลยอะ ถึง ถึงชั่วโมงเขาจะแพงแต่ว่าการทำงานของเขาก็ดูดูก็รู้ละ ถ้าให้เลือกถ้าให้เลือกจ้างนะ เอาคันใหญ่ดีกว่า คันเล็กถึงชั่วโมงจะพันห้าแต่ว่า แต่ว่าทำช้ากว่าคันใหญ่นะ ดูก็ทำอ่ะ อันนี้ดินไม่น่าจะได้เอาออกไปไหนครับ น่าจะขุดวางวางแถวนี้แหละ หนูน่าจะเยอะ เร็วมาก บอกว่าคันนี้ มันจะมีเจ้าฟันปีศาจ เจ้าไคลานนะ แล้วก็ จอมโหด <laughs> คนขับ ทำไมเรียกเจ้าฟันปีศาจเพราะว่าเขาใช้แต่ ฟันปีศาจครับฟันแหลมๆ กลบให้หมดเลยครับตรงนี้ เพราะขุดแล้วมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ถ้าถ้าฝังกลบแล้วจะได้ปลูกอ้อยปลูก อ่ายางพาราครับแต่เดี๋ยวนี้ยางพาราเขาไม่ค่อยปลูกกันแล้วนะเขาจะปลูกต้นทุเรียนครับ ปลูกทุเรียนขาย ในโซนนี้ครับ ไม่ลึก
ปลาแต่ไม่มีอะไร
ไหนฮะ
ปลา
ไม่น่าจะมีมั้ง ครับ เพราะว่ามันขึ้นมาได้หรือเปล่าล่ะ
ยากแกง
<laughs> ถ้ามีก็ปลาไหล <laughs> โอ้ยมันลึกไหมเนี่ย
ไม่รู้มันเคยลงอยู่เนี่ย
นะ อันนี้กลบหมดเลยครับ เอาปูสารกลบหมดเลย ตอนขุดไม่ได้เอาดินออกไปไหนด้วยนี่เนาะ
เออ
อ๋อ
เนี่ยพอไหม
พอ
เนี่ยเยอะหน่อย
ครับฝั่งนี้เยอะหน่อย อันนี้จ้างชั่วโมงเท่าไหร่ครับนี่
สองพันห้า
สองพันห้าร้อยบาทเนี่ยถ้าจ้างจ้างรถใหญ่อ่ะคุ้มคุ้มกว่ารถเล็กๆนะ
เอานี่รถใหญ่อะ
ครับก็คือถ้ารถเล็กถึงถึงอ่ะราคามันจะ ประหยัดแต่ว่ามันไม่ได้เท่าตัวนี้นะ แป๊บเดียวตัวเนี้ย คิดถูกแล้วครับ <laughs> ที่ว่าจ้างคันเนี้ย เพราะว่ามันเร็วแล้วก็ไม่เปลืองชั่วโมง และการทำงานของเขาเนี่ยไม่เลี้ยงชั่วโมงนะ ตามที่ผมดูดูไปเนี่ย
คนข้างบ้านไง
เขา อ่าครับคุ้ม
ไปบ้าน
ครับคุ้มมาก เพราะว่าผมดูคันเนี้ย ไม่ <laughs> ไม่มีการ ไม่มีการแบบ ทำแบบอื้ออาอื้ออา <laughs> แบบจัดหนักจัดเต็ม สุดยอดมากครับคันนี้ ใครเรียกใช้ติดใจตลอด น่าจะเต็มนะพูดถึงฝั่งโน้นด้วยเนาะ
อ่า
ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ อันนี้จะโครงการปลูกอะไรครับนี่
ใช่ผมไม่เสมอกันอ่ะ
อ๋อปลูกอ้อยปลูกอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ได้ปลูกไม่ได้มีปัญญาปลูกอ่ะ
อ๋อ
ผมขายของหวานที่ตลาดนิคมอ่ะ
เหรอครับอืม ถ้าไม่ได้เลี้ยงก็ไม่มีหรอกปลาเนี่ยผมว่า
อ่า
เพราะว่ามันอยู่อันนี้ที่สูงเนาะ อันนี้สระโครงการด้วยหรือว่าขุด
เออจากโครงการ
อ๋อ ตอนขุดขุดฟรีครับ ตอนถมเนี่ยต้องใช้เงิน <laughs> ต้องใช้เงิน เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าไม่ได้วางโครงการอะไรขุดปุ๊บ มันต้องมาถมแล้วก็ ใช้ใช้งบประมาณในการถม ให้เจ้านี้น่าจะ เนี่ยถมสระประมาณนี้ กบๆก็ประมาณวันครึ่ง หรือหนึ่งวันเกือบจบแล้วเนี่ย พอทำเร็วมาก แต่น่าจะไม่ลึกเนาะ เจอหินก่อน เรียบร้อยครับ เขาบอกว่าจ้างแล้วคุ้มมากครับ คันนี้ เราก็แนะนำครับว่า ต้องใช้คันใหญ่ครับถึงจะคุ้ม สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ